แต่ก่อนอื่นมีข่าวมาฝากนะครับครม.6รัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเยี่ยมผู้ประสบภัยแล้วก็เร่งเยียวยารอบด้านนะครับ
ค่ะ
โดยไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับพร้อมด้วยนางมนพรเจริญศรีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ร่วมวางดอกไม้แสดงความอาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุลูกปืนใหญ่ BM21 นะครับตกใส่ร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เยี่ยมนะครับนะเยี่ยมครอบครัวผู้ประสบภัยมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนายอัตกรศิริรัฐยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจความเสียหายด้านการเกษตรและปศุสัตว์นะครับเร่งสำรวจพื้นที่เสี่ยงเพื่อมาตรการเยียวยาและสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรครับ
แล้วก็ทางด้านของการศึกษาค่ะนายเทวัญ ลิปตพัลลภนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับบุคลากรและก็ประชาชนในอำเภอบ้านกรวดค่ะและพร้อมกำชับให้สถานศึกษาจัดการเรียนชดเชยลั่งปิดเรียนว่าซ่องสัปดาห์ค่ะและก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือต่อเช้านี้นะ13 สิงหาคมนั่นเอง
ครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ไปมอบถุงยางชีพนะคะแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและก็ประชาชนนะพร้อมกับยืนยันค่ะว่าแรงงานกัมพูชายังทำงานในไทยได้อย่างปลอดภัยและก็มีการแรงทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับศรีลังกาและก็อีกหลายประเทศรวมว่า 10,000 คนค่ะเพื่อจะมาเสริมกำลังแรงงานทดแทนนั่นเองค่ะ
ครับด้านจังหวัดอุบลนะครับนางสาวธีรรัตน์ ชำเร็จวานิชกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ตรวจติดตามการซ่อมแซมบ้านผู้ประสบภัยและก็เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนนะครับฐานะโฆษกประจำสำนักนายกย้ำนะครับว่าการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบตามมติครม.ผู้เสียชีวิตที่เป็นประชาชนทั่วไปได้รับเงินชดเชยรายละ8 ล้านบาทครับส่วนข้าราชการทหารตำรวจนะครับได้รับ10 ล้านบาทครับพร้อมทั้งเดินหน้ามาตรการเยียวยาเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้โดยปกติโดยเร็วนะครับนี่เป็นภารกิจของ6รัฐมนตรีนะครับหน้า6กระทรวง
ค่ะ อืม
ที่ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับน้องยิ่งออม
ค่ะก็ไปสร้างขวัญและกำลังใจให้ประชาชนนะ
นะครับ